สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเอาละครับตอนนี้นะฮะต้อนรับทุกๆคนเลยเข้าสู่ Channel V Thailand นะครับผม VFascinating Life by New Lancer EX นะครับที่สำคัญนะครับตอนนี้เป็นรายการสดรายการสุดท้ายแล้วที่เราได้เจอกันนะฮะเราอยู่กันมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นแล้วนะครับผมในวันนี้วันพิเศษของพวกเราทุกๆคนนะครับ 22 สิงหาคมกับวันครบรอบวันเกิด 15 ปี Channel V Thailand ของเรานั่นเองนะฮะ และที่สำคัญ 1 ชั่วโมงสุดท้ายนี้นะครับ มีความพิเศษต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ ศิลปินยังคงมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับ Channel V Thailand ของเรา แต่ว่าตอนนี้ผมขอบอกนิดนึงก่อน เอาเป็นว่าใครก็ตามนะครับที่กำลังชมรายการอยู่นะฮะ โทรเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ 022076700 นะครับ หมายเลขนี้นะฮะ หรือ SMS เข้ามาอวยพรวันเกิดนะครับ รวมถึงบอกถึง V 15 ปีนี้เนี่ยนะครับ จุดจุดจะเป็นอย่างไรก็ส่งเข้ามา
ค่ะ
เพราะว่ามีของรางวัลมอบให้ด้วยนะครับ โทรมาตอนนี้เลยทีมงานของเรารอรับสายอยู่ เพราะว่าในช่วงแรกนี้ผมขอบอกว่าเราจะมีการร่วมเล่นเกมกับศิลปินนะฮะดาราที่มาร่วมอวยพรวันเกิดกับเรานะฮะแล้วเดี๋ยวมาทายกันว่าใครจะชนะนะฮะอ่ะโทรมาตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
และตอนนี้นะครับศิลปินนี่กลุ่มแรกนี่
ก็มาอยู่ ข้างๆเราแล้ว
ในรายการ V Fascinating Life by New Lancer EX นั่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมเป็นนักแสดงนะครับ
ค่ะ นักแสดง
จากภาพยนตร์เรื่องคนโขนนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บเดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าครับผม
ครับชื่ออานะครับอภิญญาลุพิทักษ์มานะครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะตรีนันทราชาวราชค่ะ
ครับ
นัทขจรพงษ์พรพิสุทธิ์ครับ
นี
ค่ะฟีฟ่ากิจกมลทิทับไม่ใช่
่
เล่นเล่น
อันนี้คนอะไรครับผม
คนขนขน
คนน่ารัก
คนขนขนคนขน คนน่ารัก
เอาละครับ วันนี้ 3 คนนะครับ
อ่ะ
ผมมาร่วมอวยพรให้กับ Channel V Thailand ด้วยดูวัยรุ่นแบบนี้รู้เลยว่าเป็นแฟนๆ Channel V แน่
แน่นอน
แน่นอน
ๆชอบอะไรใน Channel V Thailand บ้างครับผม
ชอบฟังเพลงค่ะ
อือหือ
เพราะว่ามีเพลงให้ฟังแบบครบทุกค่ายอะไรอย่างเงี้ย
อื
ถ้านึกถึงเรื่อง
ม
ไทยทางฝรั่ง
เพลงก็ต้องเปิดช่อง Channel V เลย
ใช่
ใช่
ค่ะ
ครับผม
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้มาเยี่ยมสตูดิโอของเรา
ใช่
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 ครับ
แล้ว
นี่เป็นครั้ง
ค่ะ
ก้าวเข้ามารู้สึกยังไงบ้าง
แรกเลยครับ
อือหือ
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจต้องยอมรับว่าผมเป็นเหมือนกับเป็นมิวสิกวิดีโอเป็นช่องที่มีรายการที่เกี่ยวกับเพลงเนี่ยแทบจะ ทุกอย่างเลยเยอะ
เยอะมาก
ใช่
มากอะไรเงี้ย
นะครับ และอย่างรายการของเราเนี่ย V Fascinate ใช่ไหมครับผมเพราะนั้นอยากจะถามทั้ง 3 คนนะฮะ ที่ดู Channel V มานะครับมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงฮะไม่เรื่องว่า VJ หรืออะไรก็ตาม อะไรที่มันแบบเราคิดว่ามัน Fascinate สุดๆเลยนะครับผมแบบ
สุดยอดที่สุด
สำหรับพี่อะค่ะ
สุดยอดเลย
สำหรับ VJ ต้องเป็น VJ ครับ
เดี๋ยวก่อนมี VJ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ๆ
เยี่ยม มีรุ่นเก่ารุ่นกลางรุ่นใหม่
นี่
สามรุ่น
เลือกได้
นะ
สามรุ่น
เลือกได้อันนี้รุ่นใหม่แนะนำตัวก่อนเลย
รุ่นเก่านี่ก็ยังจ๋าอะไรอย่างเงี้ย
คงต้องให้ทุกรุ่นแหละครับ
ค่ะชื่ออิงนะคะ
ให้ทุกรุ่นเลย
ให้ทุกรุ่นละกันเพราะว่าเป็นแบบว่าเขาเหมือนกับว่า ยังไงอะ
ยังไงล่ะครับ
ยังไงอะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นพูดไม่ถูกฮะ
พูดไม่ถูกเลยคือ
เป็นหน้าตา
หน้าตา
สวยสวยว่างั้นอ่ะสวยสวยมีความสามารถ
ถึง Channel V ต้อง VJ น่ารักผู้ชายก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่ามี
พี่เอกจ่ายตังค์ใช่ไหมพี่เอกจ่ายตังค์
ใจเลยอ่ะ ใช่ไหมครับแสดงว่าก็ติดตาม Channel V มาตลอดเหมือนกัน
ใช่
แล้วคนอื่นๆนะคะ
สำหรับหนูอะคะหนู passionate เรื่องเพลงอ่ะเพราะหนูเป็นคนชอบฟังเพลงมากๆเลยว่างไม่ได้ค่ะฟังเพลงอย่างเดียว
เป็นเพลงแนวไหน
ชอบฟังเพลงแบบสบายๆยกเว้นเพลงแนวหนึ่งคือ hardcore ค่ะ
ไม่ชอบแบบ
อย่างนี้คือไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ร็อกหนักๆไม่ได้ไม่ไหว
เอาทางด้านนี้บ้าง
ผมก็เป็นเรื่องของ MV อะไรอย่างเงี้ยครับมาถึงปุ๊บบางทีกลับมาบ้านเปิดทีวีมาโอ้โหเจอเพลงที่เราถูกใจตลอดตลอดเลย
มีนางเอก MV ถูกใจถูกใจแบบ
อะไรอย่างงี้
สวยอะไร
ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นนะ
โอเคเอาละครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้อวยพรในช่วงท้าย เพราะว่าตอนนี้ไหนๆมาทั้งทีเรามาร่วมสนุกกันนิดนึงกับสายหน้าไมค์ของเราด้วยนะครับผมมาส่งมาเลย สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
น้ำค่ะ
น้องน้ำน้องน้ำนะครับ น้องน้ำมีอะไรอยากจะบอกกับ 15 ปี Channel V Thailand ของเราไหม
ก็คืออยากให้ Channel V อยู่อย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ
นี่
วีเจน่ารักน่ารักตลอดไปอะค่ะ
แน่นอน
วีเจอยู่ด้วย
แล้วน้ำชอบอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับ Channel V Thailand ของเราบ้างคะ
ก็น่าจะเป็น MV อะค่ะ
MV
ชอบ MV
ใช่ค่ะ
เราชอบดู MV ฟังเพลงแน่นอนอยู่แล้ว โอเค น้องน้ำครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมีการร่วมสนุกกันเราแบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วครับผมนะง่ายๆเลย คือ
เกม
ของเรานะคะ ชื่อเกมว่าทั้งบอร์ดทั้งใบ
เราจะแบ่งทีมเป็นทีม VJ กับทีมศิลปิน
ค่ะ
นะ
ก็
3
น้องน้ำคิดว่าให้น้ำทายว่าใครจะชนะระหว่างทีมศิลปินกับทีม VJ ครับ
ขอเป็นศิลปินแล้วกันค่ะ
แย่เลยอ่ะ
ที่แบบยืดอกเตรียมนะรับเลยนะ
เขาต้องเชียร์เราชัวร์
ใช่ไหม
แล้วน้องน้ำจะรู้ว่าน้องน้ำคิดผิดครับ
ค่ะเดี๋ยวน้องน้ำต้องคอยดูนะคะ
เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะว่าใครจะชนะนะคะนะ
มาดูขอบคุณน้ำครับ สายต่อไปนะอีกหนึ่งสาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์ฮะแบงค์
แบงค์
แบงค์ไหน
ครับโทรมาเป็นครั้งที่3แล้ว
โทรมาเป็นครั้งที่3แล้ว
รายการเรา
พรุ่งนี้โทรมาอีกเป็นครั้งที่4นับไปด้วยติ๊กไว้
สถิติ
ครบ10 ครั้งเดี๋ยวมีรางวัลให้
พี่เอกแจกตังค์
ตัวว่ายน้ำไปกับกรุงเทพ
พี่เอกพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
อ่ะนะครับแบงค์ครับ15 ปี Channel V Thailand มีอะไรอยากบอกมั่ง
ก็อยากบอกว่าเป็นรายการเพลงที่สามารถฟังได้ทุกๆค่าย
ใช่เพราะเราเป็นกลาง
ผมเคยคิดว่ามีถ้าเป็นของแกรมมี่ก็มีของแกรมมี่ของเอสก็มีของเอสได้ทำไมมันไม่มีรายการเพลงที่เอาทั้งค่ายอื่นทั้งค่ายใหญ่ค่ายเล็กค่ายน้อยมาก็คือมี Channel V นั่นแหละ
นี่โอเคสุดยอดแล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปด้วยแน่นอนแบงค์ครับ VJ กับศิลปินเดี๋ยวเราจะเล่นเกมแล้วทั้งบอร์ดทั้งใบใครชนะ
เอา VJ ดีกว่า
และน้องแบงค์ตอบถูกต้องครับผม
คือผมให้เหตุผล
ให้มีเหตุผลด้วยเหรอไม่มีเหตุผล
แล้วก็เชื่อในฝีมือของน้องพิธีกรทั้งสองคนด้วย
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู สุดยอด
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเรารับของรางวัลเลยนะคะ
อย่างนี้แหละนะ
อยากได้อะไรได้เลยนะคะ
ก็ขออวยพรอีกครั้ง
แบงค์เก็บ
5 ปี
เก็บอาการ
ขอให้อยู่กันยาวๆไปเลยครับในหนึ่งให้ถึง100 ปีไปเลย
โอเค ขอบคุณมากครับมาตอนนี้เรียบร้อยแล้ว แบงค์ทายวีเจน้ำทายศิลปินทั้งบอดทั้งใบ้เรามาดูกติกากันนิดนึงดีกว่านะครับกติกาก็คือเนี่ยเดี๋ยวคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นคนบอดแล้วก็คนทั้งบอดทั้งใบ้เลยแล้วก็คลำของเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็ต้องใบ้โดยห้ามพูดจะทำอะไรยังไงก็ได้ห้ามลืมตาและห้ามพูดแล้วก็ ลูกทีมใช่ไหมครับก็จะต้องทายให้ถูกต้องว่าอันนั้นคืออะไรใครจะเริ่มได้ก่อนครับ
เราให้เกียรติศิลปินดีกว่า
เย้
ปิดตาปิดตาปิดตา
ผมแล้วกันผมแล้ว
นัดกันเลยนัดกันเลยนัดกันเลย
แล้ว
โอ้โหลายน่ารักมากอันนี้ให้ผู้หญิงดีกว่า
ใครปิดตาครับใครปิดตา
ผมครับผม
เอาล่ะปิดยังยังปิดเลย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 เดี๋ยวเห็นของก่อน
โอ๊ยหล่น
ปิดเลย ให้ผู้หญิงปิดตา
ไม่ใช่ทำไม อะไรพี่ปิดใช่ไหม
ไม่ใช่ปิดแล้วเราสองคนเป็นคนทาย
โอเค
โอเค
ตาแบวมาก
ยัง
ยังเชียว
แบวไปปะ
โอ้ยปิดแล้วหรอ
มองเห็นเปล่า ห้ามมอง
กี่นิ้วแล้วครับ
ปิดไว้ปิดไว้
พี่ปิดหน่อยระวังเขาเห็น
เฮ้ย
สองคนอยู่ฝั่งนู้นนี่
มา
นั่ง
กี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้วจ้า
ไปอ่ะ
กี่นิ้ว
สองครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเฮ้ยรู้ได้ไงปิดอีกอันไหม
ไม่เห็นไม่เห็นเลย
เอาโอเคพร้อมยัง
โอเค
ห้ามพูดนะครับเวลาใบ้ห้ามพูด
ครับ
เป็นใบ้นะคะ
เธอเป็นอย่าได้
เป็นใบ้
เราเองก็ห้ามเห็นนะของ
เราอย่าบังเขาเราอย่าบังเขา
เราไม่เห็นเราไม่เห็น
โอเคพร้อมนะ พร้อมแล้ว1 2 3ทำเลย
มือใส่เข้าไป
มือใส่เข้าไปมือใส่เข้าไป
ล้วงมา
นั่นแหละครับ
ล้วงอะไร
อย่าเอาออกมา
ไม่ใช่
ห้ามล้วงออกมาห้ามล้วงออกมา อ่ะ
คืออะไร
ถอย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 ไปถอยไป
ไม่เห็นไม่เห็น
คืออะไรคืออะไร
เฮ้ยบังบังบังไม่ได้
มันคืออะไร
มันคืออะไรตอบตัวเองได้ก่อนว่ามันคืออะไร
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด
ทำท่า
ทำท่าทำท่าไป
โอเคนะโอเค
คือบอกคือไม่ต้องรู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ทำท่าไปว่าไอ้เนี่ยมันอะไรยังไง
ห้ามมอง
ดูแล้วดูแล้ว
แล้ว
ยืนขึ้นก็ได้ยืนขึ้นก็ได้
จับเวลาเร็วๆอะไร
อะไร
จับไม่ได้นะ
ห้ามพูดทั้งบอดทั้งใบห้ามพูด
ห้ามพูด
ดินน้ำมัน
เป็นของไทยๆใบ้
หมาวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ครับ
เฮ้ยห้ามพูดห้ามพูด
ทัน
ห้ามพูด
มีดระฆังครึ่ง
ของไทย ดมหอมเหรอ
ตะไคร้มะนาว
อะไรวะเนี่ย
ห้ามพูด
ขนมตัดขนม
ขนมชั้น
ขนม
ขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูน
เปียกปูนมั้ยน่ะ
เปียกปูนเหรอ
จะทายถูกไหม
ขนมเปียกปูน
หมดเวลา20 วินาที
เร็ว
19
ตัด
ยังไม่ถูกใช่ไหมขนมเปียกปูนขนมชั้นขนม
เฮ้ยห้ามพูด
ขนมชั้นทองหยิบทองหยอด ขนมหมุน
อะไรอ่ะ นี่ดู นี่คืออะไร
สาม
อะไร
ทอง ทองหยิบทองหยอด
อ่ะ เอามาก่อน ขอทิชชู่หน่อยได้ไหม มีทิชชู่บ้างไหม
ลูกชุบ
โอ้โห ไม่ใช่
นี่เมื่อกี้
เป็นไม้มาถอด
ทะเล
เมื่อกี้ไอ้ท่าสุดท้ายนี่ชัดเจนเลยนะ ท่าสุดท้ายนี่ชัดเจนเลยอ่ะไหนนะทำท่าสุดท้ายทีนึงนี่เป็นอะไร
หมุนขึ้น
ไม่ใช่ครับอ่ะเฉลยเลยมันคืออะไรท่านี้
ช่องลอดช่อง
ลอดช่อง
ลอด
คือถ้ามันเอามือออก
เอามือออกก่อนครับ
ด้านนี้อย่างนี้ก็จะ
โอเคถ้าเอามือออกนี่รู้เลยไงเพราะว่า
เอามือออกจะทำเป็นช่อง
ถามอะไรหน่อยลอดช่องแล้วอันนี้เนี่ยคืออะไร
อันนี้คือตอนแรกคิดว่าเปียกปูน
อ๋อ อันนี้มันเป็นช่องลอดเข้าไป
อันนี้
แต่ชอบนะชอบตรงเนี้ยลอดช่องมันชัดเลย
อันนี้
โอ้โหนี่ถ้าเป็นเปียกปูนนี่ถูกแล้วนะ
อ่ะล่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
ไม่ได้ไปครับ
ถึงตาวีเจของเราบ้าง
ใครจะเป็นคนบอกใครจะเป็นคนใบ้ครับ
พี่เองค่ะ
แล้วจะรู้
เป็นผู้ชายคนเดียว
เลยมาช่วยกันใส่ เอาไหนพี่เอกดีเอานี้นะในนิ้วป่วย
เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกพี่ไม่โกงหรอกครับ
โอ้ พี่
นะ
ซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อยมา
เหลืองเยอะเหลืองเยอะคนนี้พี่ทำไมหน้าป่วยจังอ่ะ
อ้าว
ตาไหลหน้าป่วยเลย
กี่นิ้วครับ
ยัง
ยัง อ่ะให้ศิลปินถือดีกว่าเดี๋ยวเราจะเห็น
ศิลปินเป็นคน
เอาเต็มที่เลยเต็มที่
หันไปนะ
โอเคโอเค
ล้วง
อ่ะจัดเลยแล้วกันจัดเลยเอาแล้วเอาแล้ว
พี่
ยังครับ
1 2 3ล่วงเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่เอกสู้ๆพี่ทำได้
น้องอ่านเหงื่อแตกเลย
มาหันมาแล้วครับ
จับเวลานะคะ
จับเวลาแล้วนะ
ดมด้วยดมด้วย ดมให้ดมด้วย
เอายังเอายังพี่
เอายังครับ
โอเคจับเวลาค่ะ
จับเวลาแล้ว
6 นาทีเห็นเห็น
ถัง
จะหมดแล้วครับพี่จะหมดแล้วหมดแล้ว
เสา กลม กลม โคมไฟ
ทุเรียน ซักผ้ากระต่ายขูดมะพร้าว ซักผ้ากระต่ายกระต่ายมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
ไม่ถูกเหรอ
ต้นมะพร้าว
เอามา
ไหลหอม
คืออะไรกัน
พี่30 วิ
35 วิค่ะ
คือพี่ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้หนักอันนี้หนัก ไทยไทย
ของไทยของไทย
ของไทยของไทยไม่มีฝรั่งมาค่ะ คุณพี่มันเละแล้วล่ะจริง
เอาเล
เอาออกไปเร็วเร็ว
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยมือ
เฮ้ยเอามือติดมือติด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอามือออก
สาวต้นมะพร้าวขูดมะพร้าว ลอดช่องกะทิทับทิม
5ครับ
กล้วย
ครับ
3 2 1ไม่ได้ อะไรอ่ะ
นึกว่ามะพร้าว
เมื่อกี้พูดทองหยิบทองหยอดแล้วนึกไม่ออกว่าอีกอันมันคือต้องฝอยทองอ่ะ
เย่เย่เย่
มะพร้าวเหรอพี่
เอาค่ะ
นี่มะพร้าวเหรอพี่
นึกว่ามะพร้าวเป็นฝอย
เสมอ
เสมอครับเสมอโอเค
ก็สนุกสนานกันไปเรียบร้อยแล้วกับเกมของเรานะคะ
ผ้า
พี่เอกขอผ้าหน่อย
เสมอทำไงอ่ะ
ทำไง
ไม่มีใครทายเสมอ
ไม่เป็นไร
แล้วครับ เสมอนะครับ ถ้าเสมอนะครับ ศิลปินต้องกินที่มือพี่
ขอบคุณค่ะ
เขามาเยี่ยมบ้านเหรอกินให้เขาต้องขยับบนช่องนะ
โอเค อ่ะมาอวยพรกันนิดนึงดีกว่า 15 ปี Channel V Thailand ของเรานะครับ
อ่ะเริ่มเลย
ก็ขอให้ Channel V นะคะอยู่มีรายการเพลงแล้วก็ music แล้วก็เกมมันๆอย่างเงี้ยอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ
ค่ะ
เชิญ
ก็คงขอให้ทุกคนที่ทำงานในชีวิตมีความสุข มีแรงได้เดินต่อไปและทำรายการที่ดีอย่างนี้ ต่อไปให้ลูกให้หลานเรารู้ว่าเราได้ดูรายการดีๆนี้มาก่อน
ก็ Channel V Thailand นะครับ มีคนดูมากอยู่แล้ว แต่ก็ขอให้มีคนดูมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง 3 คนมากเลยนะคะ ขอให้หนังนี่มีโอ้โหโด่งดัง100 ล้านนะขอบคุณมากเลยนะคะ
และเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เรากลับมาพบกับศิลปินกันต่อที่จะมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับ Channel V Thailand ของเรานะครับผมสักครู่หนึ่งครับ
ใครต้องติดตามค่ะ
ไฟทองไฟทอง